เปิดโพสต์แรกนายณภัทรหลังสารภาพรักใบเฟิร์นผ่านสื่อเพื่อนดาราแห่แซว ฮือฮากันข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียวสำหรับการที่พระเอกมาดนุ่มนายณภัทรออกมายอมรับว่ารู้สึกดีกับใบเฟิร์นพิมชนก และอยากจะเลื่อนสถานะจากเพื่อนไปเป็นแฟนต่อหน้าสื่อ ซึ่งเรื่องนี้ทำเอาสาวๆกรี๊ดหวีดร้องและอิจฉาอยากเป็นนางเอกสาวคนสวยกันทุกคน ล่าสุดหนุ่มนายโพสต์ภาพแรกผ่านทางอินสตาแกรมแล้ว พร้อมแคปชั่นติดอีโมจิหน้ายิ้มเขิน และต้นคริสต์มาสข้อความว่า thank you everyone hashtag Central Westgate hashtag ภัทร underscore nine photo credit at n วาสมน at framephotography at l e r g i a photography งานนี้มีแฟนๆ ทั้งไทยและเทศเข้ามาคอมเมนต์ ส่งเสียงเชียร์ให้ภารกิจรักครั้งนี้สมหวัง ในขณะที่เพื่อนๆ ดารา ก็แห่แซวเพียบเช่น นางเอกสาวแต้วณฐพรที่บอกว่า all I want for Christmas is dot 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 ดีเจมะตูมบอกว่าพ่อหนุ่มนักรัก และไอซ์อามีนาบอกฟังแล้วเขินแทนเลย น่ารัก และอื่นๆ